โอเคครับอาจารย์จินตนาครับสวัสดีครับผม
นี่ค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงได้ข่าวว่า เมื่อ 40 ปีที่แล้วเคยเรียนช่างศิลป์ด้วยใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ จินตนา บุญพรัดค่ะ นามสกุลเดิมเขียวสวาส
ครับ
พี่พูดดังๆหน่อยได้
ได้ ก็คืออาจารย์ที่ผ่านมาเมื่อสัก 40 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์เป็นนักศึกษาช่างศิลป์ที่ศรีย่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับลองเล่าให้ฟังนิดนึงตอนนั้นเรียนศิลปะอะไรยังไงแล้วมาเจอตู้อะไรยังไงได้
ค่ะใช่ค่ะ โอ้ ก็ อยู่อาชีวศิลป์นะคะ ก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันค่ะ แม่วาดอยู่ห้องหนึ่ง จตุพลเขาอยู่ห้อง3อะค่ะ ก็ทำงานศิลปะเหมือนกันก็เลย
ครับ
เป็นเพื่อนกันนะคะ
จริงไหมครับเขาบังคับให้อาจารย์เขียน
บังคับให้เขียน
ลุงตุ๊ให้เขียนรูปเขาบอกเป็นคนบอกให้เขียนรูป เขาเป็นคนบอกว่าช่วงที่เป็นแม่บ้านด้วยที่ยังอยู่ว่านว่างๆเนี่ยก็ยังเขียนรูป คือศิลปินที่เป็นแม่บ้านเนี่ยปัจจุบันน้อยเอาตรงๆนะที่ผมสัมภาษณ์มาศิลปินอาชีพนี่ก็วาดรูปอย่างเดียวเลยลูกก็จ้างเขาเลี้ยงหรือว่ามีคนใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่เรา ดูลักษณะภาพเราเห็นความอบอุ่น ภาพที่แม่วาดเนี่ย ที่ห้อมล้อมอยู่เนี่ยเราเห็นความอบอุ่นอาจารย์พูดถึงนิทรรศการครั้งนี้ก็ได้ที่บอกว่ามันมีผลงานแสดงอยู่3ชนิดคืออะไรบ้างครับ
มีหุ่นนิ่งค่ะ แล้วก็ภาพบุคคลทั่วไป แล้วก็วิวทิวทัศน์
ครับ
ทั่วไป ที่เราแบบว่าเดินทางท่องเที่ยวอะไรเงี้ย เราก็บันทึกภาพ ไว้ ถ่ายภาพบันทึกไว้ แล้วก็กลับมาวาดที่บ้านนะคะ ส่วนหุ่นนิ่งนี่ก็ จัดเอาในบ้านของกินของใช้ใกล้ๆตัว ภาพบุคคลทั่วไปส่วนมากก็เคารพรัก ศรัทธา ก็ประมาณนี้ค่ะ
ครับผม
ทุกภาพก็ คือตุก
เทคนิคที่ใช้ผมเห็นมีทั้งสีน้ำทั้งลายเส้นทั้งปากกาทั้งดินสอหรืออะไรลองเล่าให้ฟังนิดนึงครับอย่างภาพบุคคลเนี่ย portrait เลยอ่ะ
ค่ะ
ครับผม อันนี้เทคนิคเป็น
อันนี้อาจารย์จางนี่เทคนิคดินสอค่ะ ดินสอดำนะคะ ดินสอส่วนใหญ่จะใช้ดินสอ EE อะค่ะ แล้วก็มีสีไม้ค่ะ อาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์นั้นสีไม้ค่ะ พี่ชาติก็ดินสอดำ มีดินสอดำกับสีไม้ค่ะ ภาพบุคคล
ได้ครับส่วนภาพวิวส่วนใหญ่เป็นภาพสีน้ำเกือบทั้งหมดใช่ไหมครับ
ส่วน ภาพสีน้ำ ช่วงนี้คือเขียนสีน้ำอยากจะเขียนสีน้ำ เพราะว่าสีน้ำมันเขียนแล้วจบเร็ว มันจบในใช้เวลาน้อย ถ้าสีน้ำมันนี่ก็จะใช้เวลา มากกว่าสีน้ำค่ะ ส่วนภาพพระพุทธทาสนั่นก็สีน้ำมันทั้งหมด มีสีอะคริลิก สีอะคริลิกคือสีภาพดอกคูณ
อืม ได้ครับสีอะคริลิกเป็นภาพใหญ่
มีดิน เทคนิคที่ใช้ก็มี สีน้ำ
อืม
ปากกา ดินสอดำ สีน้ำมันสีอะคริลิกค่ะ ก็วนอยู่นะคะ
ได้ครับสวยครับคือโทนสีที่อาจารย์ใช้อ่ะมันดูอบอุ่นอย่างดอกไม้เนี่ยดูแบบสวยแต่ว่ามัน
ค่ะ
ดูเป็นมิตรอ่ะมันดูอบอุ่น
ค่ะ
บางคนอาจจะดอกไม้ที่ร้อนแรงที่เขาอาจจะสีจัดจัดจัดจ้านจ้านหรืออะไร
ค่ะ
อาจารย์แนวนี้เลยใช่ไหมครับ
คือ แม่ว่า จะเขียนรูปนี่จะดูอารมณ์ของภาพอะค่ะ
อืม
ดูอารมณ์ของภาพแล้วก็ เราก็ใช้ความรู้สึก สัมผัสภาพแล้วก็วาดไปตามความรู้สึกของเรา
อืม
ภาพบุคคลก็เหมือนกันค่ะเรา
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็ จะดูอารมณ์เขาว่า เขาอารมณ์ไหน
อืม
อย่างภาพพิชาตินั้น ก็เราก็จะรู้บุคลิกของเขาว่าเขาเป็นคน ขี้เล่น
สนุกสนานอ่าเฮฮา
ขี้เล่นแล้วก็ใส่ลูกเล่นแววตาให้เขากับรอยยิ้ม
ครับ
เป็นลูกเล่นเล็กๆเขียนตามบุคลิกของเจ้าของ
อืม ขวาล่างนี่ใครอะครับ
อาจารย์จ่าง
อ๋ออาจารย์จ่างสองรูปเลย
สามรูปค่ะเรียงกันนะคะ
สามรูปเลย อ๋อสามรูปเรียงกันเลยอ๋อสามช่วงเลย
ค่ะ ค่ะ
สามช่วงดูเหมือนกับจะ โอเคครับ อืมอาจารย์จ่างหมดเลย
ที่วาดอาจารย์จ่างเพราะว่า มุมหน้าท่านหน้าวาดก็ประทับใจท่าน
ประทับใจด้วยในส่วนตัวนี้ครับผมส่วนภาพที่เป็นผมเห็นเป็นร้านหนังสือเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า
ค่ะ
เราทำงานอยู่ในวงการหนังสือด้วยไหมแต่ว่าเป็นภาพสเก็ตที่เป็นสีอย่างเงี้ยชุดเนี้ยสวย ผมเห็นอาริมิตเนี่ยก็คือ ใช่ไหมร้านบุ๊คโทเปียอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ค่ะ เป็นสีน้ำผสมปากกา
อืม
ก็ประทับใจพี่เจ้าของร้านด้วยก็สนิทกับจตุพลค่ะ เราก็ไปที่ร้านแล้วก็ ร้านพี่อ้วนเขามีมุ
อืม
มเยอะอะค่ะ
ครับ
น่าสนใจ ก็เลยโฟกัสมุมที่ คิดว่าน่าสนใจมาบันทึกไว้
อืม
แล้วข้างบนนั่นก็เป็นห้องหนังสือบ้านเราค่ะ
ห้องหนังสือของบ้านเรา <laughs> อ่า
เจ้าของห้องหนังสือเขาก็อยากให้บันทึก
เก็บไว้ใช่ครับ
ความเคลื่อนไหวในบ้านมุ
อืม
มต่างๆอะค่ะ
ดอกไม้โซนนี้กับโซนนี้คนละช่วงอายุคนละช่วงกันเขียน
ใช่ค่ะ
อันไหนเขียนก่อนอันไหน
อันที่มีดอกไม้ไวโอลินนั่นเขียนก่อนเขียนหลายปีแล้วเพราะว่า
อืม
เขียนเพื่อจะสร้างบรรยากาศให้ลูก
อืม
มีใจรักด้านดนตรี
อืม
ก็ พยายามวาดเกี่ยวกับเครื่องดนตรี
ส่วน
หลายๆชิ้น
portrait พระพุทธรูป พระนี่ก็คือเรานับถือแล้วเป็นแรงบันดาลใจเราก็เรียกว่า
คือ อาจารย์พุทธทาสนี่ก็คือ แรกเริ่มน่ะ สำนักพิมพ์สุขภาพใจอะค่ะเขาจัด
อืมอืม
นิทรรศการให้ศิลปินเนี่ยส่งภาพ วาดของพระพุทธทาสในแนวความคิดของเรา แม่วาดก็ส่งไปสองภาพ บังเอิญได้รับคัดเลือก
ครับ
ให้เป็นหนึ่งในศิลปิน 14 คน
อืม
ได้พิมพ์เป็นโปสการ์ด หลังจากนั้น แม่วาดก็ วาดท่านมา หลายรูปค่ะ
อืมใช่ครับ
เป็นทั้งดินสอไม้ก็มีค่ะขาวดำ
อย่างน้อยก็
แล้วก็ คือเราไปสวนโมก
ครับผม
อยู่บ่อยๆเพราะเป็นทางผ่านกรุงเทพไปพัทลุงค่ะ
บ่อยๆไปแวะ ครับผมอ๋อ
ช่วงพักรถพักคนพอดี
นะ ขากลับก็จะขึ้นกรุงเทพก็แวะสวนโมกนะครับผมใช่
ใช่ค่ะ เพราะเป็น ระยะ กลางทางนี้ว่าต้องพักละ
ได้ได้ สบายใจที่สุดคือวาดดอกไม้ใช่ไหมครับ วาดวิววาดดอกไม้ดูเหมือน คือดูเหมือนมันสบายใจอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะมันเหมือนแบบเนาะ
คือเราวาดไปตามความรู้สึกของเราอะค่ะไม่ได้คาดหวังว่าจะแสดงงาน
มัน
ไม่รู้ตัวมาก่อน
อืม อันนี้ถือว่าเป็นโซโล่ครั้งแรกเดี่ยวครั้งแรกเลยไหมครับในชีวิตเลย
ครั้งแรกค่ะ ค่ะ ได้มาดูงานของคุณเรวัต
อาจารย์เรวัตครับผม
โซโล่ครั้งแรกที่นี่
อืมอ่าที่นี่เลย
แล้วคุณจตุพลเขา ก็กลับไปนั่งคิดที่บ้านว่า เราก็มีหลายรูปนะที่วาดไว้เขาก็ไปรื้อ
อืม
แม่ว่าจะ วาดแล้วก็ลงกล่อง ใส่กล่องเพราะมันเป็นกระดาษ
อืม ครับผม
เขาก็ไปรื้อๆเอามากางดูว่างานเราก็พอคัดเลือกได้
อืม
เดี๋ยวลองคัดเลือกดู แล้วก็ ติดต่อ ติดต่อโอนทาวเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมเห็นมีซีรีส์อันหนึ่งเป็นแวนโก๊ะ อาจารย์วาดไหมหรือใครวาด
แวนโกะสีน้ำข้างล่าง
ซีรีส์ ให้มา
วาด
โอ้อันนั้น
ค่ะ
ดูมีเอกลักษณ์เลยพอเห็นแวนโก๊ะชุดนั้นเรารู้เลย
ใช่ เพราะว่า ศรัทธาชีวิตท่านนะคะ
เออ
ค่ะอยากเชิดชูท่านด้วย
เหมือนชุดฝรั่งชุดนี้เลยนะครับ
ชุดนักดนตรีเอกของโลกค่ะแล้วก็เอามาจัดองค์ประกอบ
แอบถามวิธีการทำงานของศิลปินนิดนึง เราเป็นแม่บ้านเราก็ต้องดูแลบ้านดูแลครอบครัวดูแลอาหารดูแลลูกด้วยอะไรแล้วเรามีงานก่อนหน้านี้เป็นงานอดิเรกที่เราชอบก็คือวาดรูปเราแบ่งเวลาเราอะไรยังไงเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่และ
ค่ะ ค่ะ
ทำงานที่ชอบอย่างอาจารย์เนี่ย ส่วนใหญ่ เช้าส่งลูกเสร็จแล้วมาวาดหรือว่าก่อนอะไรอย่างเงี้ยบางคน
ก็งานหลักก็คือแม่บ้านเราต้องทำส่วนนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะเข้างานของเรา อันนี้คือเวลาส่วนตัวของเราและโลกของเรา
อืม
มันก็มีบางจังหวะที่ว่า อารมณ์มันไม่ต่อเนื่องคือเราต้องทำงานบ้านด้วย
อืม
แล้วก็มีเวลาที่ว่ารีบเร่งพ่อลูกเขาต้องไปทำงานต้องกินต้องอะไรเงี้ยเราก็ต้องละ
อืม
งานประจำของเรางานหลักของเรา มันก็กลับไปกลับมา แม่ว่านี่มีห้องทำงานอยู่ในครัวเลยค่ะ
อ๋อเป็นสตูเลยค่ะ
แบ่งห้
เป็นครอบครัวไปครึ่งหนึ่ง
องครัวครึ่งหนึ่งค่ะ หุงข้าวต้มแกงแล้วก็ โต๊ะกินข้าวก็คือห้องทำงาน ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าเราทำงานกับกระดาษบางทีเราล้างถ้วยล้างชาม
อืม อ่า เดี๋ยวมันไปโดนอืม
อะไรเงี้ย ได้มันก็น้ำต้องระวังน้ำที่จะมาหยดลงกระดาษ เพราะว่าที่เอางานไปทำ ในครัวเนี่ยก็เพื่อว่าเรา ทำอาหารเราก็เห็นอุปกรณ์
อืม
เราก็หยิบจับวาดเลยไม่ต้องเดินไปไกล
อืม แล้วก็ วาดเลยตรงนั้นมีแรงบันดาลใจทำเสร็จก็วาดเลย
ใช่ค่ะ กระชับพื้นที่
นะมีรูปอาหารบ้างไหมครับ
อาหาร
ไม่ได้เอามาโชว์งานนี้รูปอาหารที่วาดมีไหม
ส่วนมากก็จะเป็นผลไม้ค่ะฟักทองค่ะ
อ๋อเป็นผลไม้โอเคก็คือเป็นผลไม้ด้านบนโอเคกะหล่ำปี
ฟักทองค่ะ ค่ะ
ฟักทองกะหล่ำปี
อันนั้นก็คือซื้อมาเพื่อจะทำอาหารเราก็
อืม
เก็บไว้วาดก่อน
อ๋อโอเคไปวาดทองได้ครับ
ค่ะ กล้วยไม้ตรงนั้นก็เหมือนกันเราก็ซื้อมาสวยเอามาประดับวาดก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ก่อน
อืม
พวกวิวทิวทัศน์นี่ก็ไปเที่ยว
ถ่ายรูปมา
ถ่ายรูปมา ก็เป็นการบันทึกเป็นช่วงๆว่าเราไปไหน
นะครับผมไปทั้งป่าทั้งทะเลทั้งภูเขา
ค่ะ
ทั้งหมดเลยเอามาลงสีน้ำสวย จริงไหมครับเขาบอกว่าศิลปินเนี่ยต้องซ้อมมืออยู่ตลอด ศิลปินเนี่ยต้องซ้อมมืออยู่ตลอดจำเป็นไหม
จำเป็นมากค่ะ
ต้องทำ อืม
จำเป็นมากค่ะ ถ้าหยุดไปนี่เหมือนเริ่มต้นใหม่เลย เพราะว่าก่อนหน้านั้นอะ ตอนเรียนจบอะคือ ทำแล้วก็หยุด ไม่มีแรงบันดาลใจ
อืม
หยุดไปหลายๆปีเลยค่ะ พอมีแรงบันดาลใจทีก็ทำทีไม่ต่อเนื่องทำแบบไม่มีจุดหมาย
อืม
มามี แรงบันดาลใจสูงสุดตอนในหลวงสวรรคต
อ๋ออ่า
มัน มีความมันเศร้า
ใช่ทุกคนเศร้าทุกคนมาวาดรูปเราก้าวหมดเลย
มี ใช่มีความเศร้าแบบมันกระทบความรู้สึก ก็กลับมาวาดคืออยากวาดในหลวงร.9มานานแล้วแต่คุณจตุพลเขา บอกว่าคนอื่นเขาวาดเยอะแล้ว
อืม
คุณวาดอย่างอื่นเถอะ แล้วคนอื่นเขาวาดดีๆกันทั้งนั้นคุณไปวาดอย่างอื่นเถอะ แต่พอในหลวงสวรรคตนี่คือไม่ฟังเขาแล้วค่ะ
อืมเราอยากวาดอะเราอยากใช่
เราอยากวาดแล้วเราประทับใจอ่ะเราเศร้า
ข้างในมันออกมา
มันออกมาค่ะ คือปี60นี่แม่วาดในหลวงอย่างเดียวทั้งปีเลย
ใช่ครับหลายคนนะศิลปินหลายคนเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
วาดทั้งวาดทั้งงานปั้น
ไม่วาดอย่างอื่นเลยวาดแต่ในหลวง แต่เอามาแสดง2รูปค่ะ
เห็นแล้วครับด้านล่างสวยเลยครับ
ใช่ค่ะ
ผมชอบรูปที่เป็นผลงานศิลปินเป็นสมบัติของศิลปินที่แม่อุ้มลูกอะ
อ๋อคุณยายแม่ของแม่วาดค่ะ
แล้วก็
แล้วอุ้มภูริค่ะคือลูกของแม่วาดค่ะค่ะ
เด็กคนนั้นคือเรา อ๋อปุริอ๋ออุ้มหลาน มันอบอุ่นนะ
อ่าค่ะ
ภาพนี้มันอบอุ่นแล้วก็คือเรารู้ว่าต้องเป็นใครสักคนเดี๋ยวละเราไม่รู้ว่าเป็นใครอะแต่ว่าต้องเป็นสัมพันธ์กันญาติเป็นอะไรอย่างนี้ไง
ค่ะ
ภาพนั้นสวยครับสวยครับได้ความรู้สึกภาพวิวก็โอเคครับ สวยเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ครับเชิญชวนนิดนึงสำหรับ เนี่ยภาพที่แม่วาดเนี่ยแหละเราเป็นแม่บ้านเรามาวาดสะสมมาอย่างที่เล่ามาเนี่ย เชิญชวนคนให้มาดูนิดนึงงานของเราครับ
ก็อยากให้มาดูงานของ แม่วาดกันนะคะคือแม่วาดอ่ะไม่ได้เป็นศิลปินค่ะคือเป็นแม่บ้านวาดรูปอะค่ะเผื่อแม่บ้านทั่วไปจะเกิดแรงบันดาลใจอยากจะวาดขึ้นมาแม่บ้านก็วาดรูปได้ค่ะ
อืม
เพราะแม่ส่วนตัวแม่บ้านเองเนี่ยคือไม่ได้คลุกคลีกับวงการศิลปะเลย
ครับผม
ตั้งแต่จบมาไม่ได้ไป
อืม
ไม่ได้ไป
ไปเดินไปอะไร
คลุกคลีกับศิลปินเลยค่ะ คืออยู่บ้านจริงๆค่ะ
อันนี้คือลึกๆของเราจริงๆความเป็นศิลปินลึกๆของเราจริงๆครับ
ค่ะ คือเราวาดนี่ด้วยแบบว่าตัวตนของเราจิตวิญญาณของเรา
งานจัดแสดงที่ไหนถึงวันไหนอะไรยังไงครับผม
งานแสดงที่โอนทาวน์แกลเลอรี่ตั้งแต่วันที่1ถึง31สิงหานะคะ
หยุดวันจันทร์นะเขาหยุดวันจันทร์กันเลย
หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
หยุดวันจันทร์ก็มาชมได้นะ
ค่ะ
ใครสนใจก็ซื้องานได้
เชิญค่ะ
ในส่วนที่ราคาไม่แพงขอให้อย่างที่อาจารย์ชมัยพรบอกขอให้ขายได้ทุกรูปเลยนะครับ ขอบพระคุณ
ไม่ได้หวังว่าจะขายอะไรได้หรอกค่ะเพราะว่า ทำด้วยใจรัก
ครับผมแต่ความเป็นศิลปินก็ยังไงก็ต้อง
ถ้าขายได้ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราจะได้
ครับผม
มีทุนที่จะไปซื้ออุปกรณ์
โอ้ยมาว่าทำต่อ
เพราะว่าอุปกรณ์อะแพงมาก
แพงมาก ใช่
ค่ะ ตรงนี้สำคัญมากค่ะเพื่อว่าจะได้ไปต่อ เพราะว่ายัง อยากวาดอีกหลายสไตล์
ยังอยากวาดอยู่
อันนี้ คิดว่าตัวเองยังเป็นงานพื้นฐาน
เข้าใจครับความรู้สึกของศิลปินเข้าใจครับ
จะ
อยากจะวาดที่มันอะไรมากกว่านี้
อยาก ใช่ค่ะ
ยกระดับขึ้นไปอะไรเป็นอย่างนี้
อยากจะคลี่คลายหรือว่า ออกมาจากข้างในของเราเองที่ว่าเราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นงานรูปธรรม
เป็นการรูปธรรมเป็นแอบสแต็กบ้างเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ได้
ใช่ค่ะ
รอชมผลงานนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ขอให้ขายได้อย่างที่บอกจะได้มีเงินไปซื้อสีต่อ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับอาจารย์ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ